ตาย <laughs> ตายไอ้สัตว์ <laughs> ตายสัตว์ <laughs> ทำกูเหรอ เต็มหน้าอ่ะตายสัตว์ <laughs> สะใจว่ะเออส้นตีนทางโลกเรามาจากไหนเนี่ย เอา แดก <laughs> แดก ไปไหนไปไหน แอะแอะแอะ แดก หาคนเยอะๆแล้วก็ อืมสไลด์หนอน ไอสัตว์ ตาย เฮียต้องฆ่าตัวเสือกก่อน ตัวเสือกแอะแอะ แอะแอะแอะ ตาย อืมจุ่มพื้นไปซะ เล่นซ่อนแอบ หากูไม่เจอ หาหากูไม่เจอสิมึง เออมึงตาย ตาย ตาย อืมกระทืบทะลุปูนเป็นไงล่ะมึง แอะแอะแอะตาย <laughs> สัตว์ เราควรจะปล่อยเขาบอกเขาบอกเขาเขาต้องปล่อยใช่ไหม อย่าให้กูปล่อยแล้วใช่ไหม แอะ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  ตามคำขอไง นี่ไงบอกให้ปล่อยลงมาก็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 ทำตามคำขอไง พวกมึงอะไร อืมเอ้ย อืมกูต่อยมึงมือเปล่าเป็นไงเล่าสัตว์ อืมโอ้ย ทำลายต้นไม้ไม่รักโลกเหรอไม่รักโลก อุ้ยเหี้ยอู้ยกระโดดไปกระโดดมาได้สัตว์เป็นจิงโจ้ เป็นจิงโจ้ แอะแอะเอาเหี้ยวาร์ปไอสัตว์พวกเหี้ยนี่วาร์ปได้ อือเอาวาร์ปเอาวาร์ปขึ้นไปอยู่ข้างบนเฉยเลย อืออยู่กูก็มีพลัง วูเบอรีน <laughs> วูเบอรีนมันต้องมีแค่สามไม่ใช่เหรอวะ นี่เป็นไงหมุนตัวหนึ่งรอบเพื่อความเท่ แม่กระโดดเข้าช่องไอสัตว์ทำไม่ได้นะ นี่มึงตาย <laughs>